สวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยนะครับบอย Sukjai Antique นะครับ อ่าวันนี้ก็ให้อันหนึ่งเป็นพระซุ้มกอนะครับ กรุฝั่งทุ่งเศรษฐีแต่เป็นของกรุ วังพระธาตุนะฮะกรุวังพระธาตุเนี่ยเหมือนกับกรุวัดบรมธาตุเลย <coughs> ผมว่าจริงๆแล้วผมไม่รู้ฟังผิดหรือเปล่า เพราะพระพิมพ์เนี่ยเหมือนกับกรุ วัดบรมธาตุมาก เป็นเป็นขนมเปี๊ยะเนี่ยอันเนี้ย ผมก็ดูแล้วดูอีกนะแต่ว่าเอาผมผมเอากรุวัดบรมธาตุมาเปรียบเทียบกัน กับกรุวัด วังพระธาตุ นี่แหละผมก็เลยมานั่งคิดว่าอันเนี้ย ผมคิดจะเป็นกรุวัด บรมธาตุนะครับเนื้อสวยแล้วก็แกร่งแต่คนที่บอกมาเนี่ยคงจะจำไม่ได้ แต่ผมมาดูแล้วเป็นพิมพ์ของวัดบรมธาตุพิมพ์เนี้ย นะครับแล้วก็สวยเป็นขนมเปี๊ยะแล้วก็ ละแร่ดอกมะขามไม่ต้องห่วง เต็มเลยแล้วก็เนื้อเป็นมะขามเปียกทุกองค์เลย นะ แล้วก็สวยงามมากๆนะครับคราบกรุต่างๆอะไรต่างๆ ไขเคยมีหมดทุกอย่างนะครับต้องพิจารณาดูแล้วก็ส่องดูใกล้ๆนะครับผมยังไม่ได้ซื้อ กล้องขยายเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะลองดูว่า ว่าจะเอามาทำบ้างเอามานั่งดูเล่นบ้าง นะครับขยายดูเนื้อดูอะไรให้มันชัดเจนอะไรเงี้ยแล้วพิจารณาดูส่วนมากผมก็จะดูใช้กล้องธรรมดาดู กล้อง สิบเอ็กซ์ กล้องอะไรเงี้ยนะฮะก็เดี๋ยวจะลอง ดูว่าเดี๋ยวจะพัฒนาตัวเอง ในเรื่องของพวกนี้นะครับ คนอื่นเขาก็ทำดีเราก็ทำบ้างนะเราไม่ได้ผู้เริ่มแต่เราผู้ตาม ถ้าเราจะตามถ้ามันดีก็โอเคเราก็คิดว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีอะไร ทุกคนก็สามารถทำได้ นะครับเมื่อมีโอกาส คนไหนที่เขาเริ่มก่อนก็ดี นะครับเราเห็นโอกาสที่คนอื่นเขาทำแล้วถ้าหากเราทำตาม เราสำเร็จมันก็ดีอีกนะครับผมคิดว่าไม่ไม่ใช่เรื่องที่ว่าเราจะต้องเป็นคนเริ่มเสมอไป แต่อะไรที่เราสามารถที่จะ คนอื่นเขาทำแล้วดีอะไรเงี้ย เอ่อทำแล้วดีเราก็ เราก็เอามาพิจารณาบ้างนะฮะ แต่เราก็ต้อง ขอบคุณอาจารย์หลายๆคนที่เขาทำให้เราดูได้เราเห็น นะครับเราก็ได้รู้ได้ศึกษาหลายๆอย่างนะครับดูจากพวกอาจารย์ดูจาก คนที่เขาออกคลิปต่างๆพวกนี้เราก็ได้ศึกษาก็ขอบคุณ ทุกๆท่านเลยนะครับอย่างน้อยๆเราก็ได้ศึกษาได้เรียนรู้ หลายๆอย่างนะฮะได้ฟังได้ดู ตรงไหนที่เป็นส่วนที่ดีเป็นส่วนที่ที่สามารถที่จะเก็บไว้ นั่นหมายถึงส่วนจดจำเราก็จะจดจำในสิ่งที่ดีๆแล้วก็ถูกต้องไว้ ส่วนไหนที่ที่เราคิดว่าเราไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเราก็ อ่าก็ไม่ต้องจำไว้ นะครับเราก็เก็บเอาสิ่งที่ดี ดูได้หลายอาจารย์นะดูได้หลายอาจารย์ที่ที่ความเป็นไปได้อะไรเงี้ยเราก็ศึกษาจากอาจารย์หลายๆท่านอีกทีนึง นะครับยังไงขอบคุณอาจารย์หลายๆท่าน ที่ออกมาให้ชมให้ดูกันผมก็จะเปิดดูเรื่อย นะครับในนู่นนี่ก็ศึกษาไปเรื่อยนะครับของเราเองศึกษาเองก็ส่วนหนึ่งแต่ศึกษาของคนอื่นเองก็ส่วนหนึ่งแต่เพียงแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปก้าวก่ายของเขา เราก็จะดูและศึกษานะครับแล้วก็เอามาใช้กับของเรา นะครับอีกแบบหนึ่ง ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ที่ทำมาให้เราชม นะฮะ ครับผมอันนี้ก็มีแค่สี่ห้าองค์นะฮะก็ถ้าสนใจก็ลองพิจารณาดู นะครับ พิจารณาดูแล้วก็ถ้าชอบก็ติดต่อเข้ามานะครับสี่ห้าองค์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ